มัดหมี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ว้าววันนี้เช้าวันศุกร์โอ้ได้ฮอตพี่ลิงมา ผมสีด้วย <laughs> เป็นไงบ้างคะมาโรงเรียน ชอบสนุกเหรอชอบไหมคะ
สนุกชอบค่ะ
โอ้ได้เพื่อนหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
แล้วเพื่อนน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
น่ารัก พรุ่งนี้ปิดฤดูกาลโตเกียวมิวสิคที่อุดรธานีน้องมัดหมี่จะไปด้วยไหมคะ
จะไปด้วยค่ะ
โอ้ฝากแม่แม่ FC มาให้กำลังใจน้องมัดหมี่ด้วยนะคะ เขาเสียงนกเขาหน่อย โอ้กูกูกูว้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแม่แม่ FC บ๊ายบายจุ๊บด้วย โอ้ <laughs> เพื่อน บ๊ายบาย โอเคค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.